สำหรับมนุษย์แม่นะคะ วันนี้ต้องบอกโดยตรงเลยนะคะ ว่ามนุษย์มีความสุขมากๆเลยที่ได้มาเที่ยวที่นี่นะคะ ตลาดของพี่ญาคนรุมนะคะเป็นอาณาจักรเลย ขาหมูกตัญญูเด็ดจริงๆยี่สิบบาท
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
อิ่มอร่อย
อร่อยหนู
อร่อยอร่อย
อร่อย
บริเวณนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่เราเรียกว่าเป็นบริเวณขายของแล้วก็ชิมได้ใช่ไหมเป็นตลาดนัดใช่ไหม
ได้ ได้ เป็นตลาดพี่ญาคนรุมถามว่าอยากให้มันเกิดไหมไม่เคยคิดจะเป็นเจ้าของตลาดชีวิต
ปรากฏว่ามันเป็นขนาดนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้แล้ว
มันเป็นเอง อยู่ดีๆมันก็เป็นเฉย
แต่ว่าว่าไม่ใช่ใครจะมีเงินแล้วสามารถจะเอาของมาขายได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ คุณที่จะต้องมาขายได้ในตลาดพี่ญาคนรุมคนรุมเนี่ยคุณต้องมีอะไรรู้ไหม
อืม
คุณต้องเป็นคนจิตใจดี
อ่า
คุณต้องเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อืม
คุณต้องเป็นคนขยันคุณต้องเป็นคนอดทน
อืม
คุณต้องทำขนมอร่อย
อืม
คุณต้องขายไม่แพงอันนี้หมูแผ่นทอด อันนี้ถามว่าเมื่อก่อนพี่ยาขายอยู่ใช่ไหม
อ่าเห็นเห็นโด่งดังเหมือนกันนะคะที่ขายอยู่
พี่ยาขายอยู่แหละทุกวันนี้พี่ยาน่ะเหมือนกับว่ามีงานเยอะแล้วก็เลยให้หลานมาขายแทนเพราะว่าหลานมันลำบาก
ราคา อืม โอ้ปลาสลิดหนูชอบชอบ
ปลาสลิดอันนี้ก็ร้านเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนกันมาตั้งแต่อยู่ดินแดง
อ๋อ
สิบห้าปีแต่เพื่อนคนนี้เขาจะ
อ่า
support จิตใจพี่ยาตลอด
อืม
เขาจะเป็นกำลังใจให้เราตลอดมีปัญหาหรือมีอะไร พี่ยาก็จะมีเพื่อนคนนี้ยืนข้างๆตลอด
อืม ร้านนี้นะคะก็โด่งดังนะคะเค้กสิบบาทนะคะสวัสดีค่ะ
ร้านนี้ จ๋อเบเกอรี่ หนูลองทายไหมว่าพี่ยาชอบกินอันไหนเยอะสุด
พี่ยาเหรอหนูไม่รู้แต่หนูชอบกินอันเนี้ย
อ๋อ <laughs> หนูชอบกินช็อกโกแลตหนูลอง
หนูชิมไหมหนูชอบจะกินช็อกโกแลตหนูจะชิมช็อกโกแลตแล้ว
อ่าหนูชิมเลยสิบบาทนะเนี่ย
อือหืออร่อย
อร่อยไหม
อร่อยนะ
อืมแล้วเวลาพี่ยาชิมเสร็จพี่ยาก็จะบอกว่าอะไรวะ อร่อยเออ <laughs> หนู
<laughs> อร่อย
เออ
ไก่ย่างโอ้โหวันนี้เรามีบุญนะคะได้ทานไก่ย่างยี่สิบบาท
ไก่ย่าง ได้กินไก่ย่าง ปกติแล้วต้องรอคิวนะจ๊ะ
ใช่ค่ะวันนี้ผิดปกติสวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เรามาเร็ววันนี้เรามาเร็ว
อือหือ
นะไก่ย่างไม้ละยี่สิบ
เอามาเลยค่ะสิบไม้ อร่อยจริงด้วย
อร่อยพูดดิ
อร่อยจริงอร่อย
เออ <laughs>
อร่อยจริงอ่ะ สำหรับมนุษย์แม่นะคะ วันนี้ต้องบอกโดยตรงเลยนะคะว่านุชมีความสุขมากๆเลยที่ได้มาเที่ยวที่นี่นะคะ ตลาดของพี่ญาคนรุมนะคะเป็นอาณาจักรเลย ที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้เจอกับพ่อค้าแม่ค้าที่มีความยิ้มแย้มแจ่มใส อาหารราคาถูกแล้วก็อร่อยนะนุชเนี่ยยังได้เจอกับผู้หญิงที่สวยทั้งใจและกาย และที่สำคัญเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นนางฟ้าของประชาชนที่นี่เลยอ่ะเขามีความสุขมากที่ให้เขาเห็นพี่ญานะนุชก็เองเนี่ยก็รู้สึกดีมากเลยที่แบบว่าได้สัมผัสตัวเป็นๆและได้รู้ได้เลยนะคะว่าพี่ญาเนี่ยเป็นคนที่น่ารักที่สุดเลย แล้วก็เป็นคนที่ใจดีมากๆเลย ต้องขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ที่พาทัวร์อาณาจักร
จ้าขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ
วันนี้พี่ญาก็ขอบคุณหนูนะที่อุตส่าห์ให้เกียรติโรงงานพี่ญาพี่ญาเหมือนคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ รู้สึกคนที่มาถ่ายรายการไหนก็แล้วแต่รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลย
ขอบคุณค่ะ
นะขอบคุณมาก
ค่ะยินดีค่ะ
แล้วมาอีกนะแล้วชวนแฟนมาด้วยนะ
ได้เลยมาร้องเพลงนะ
อ่าได้
โอ้โหถ้าพี่จอนมาที่นี่นะโอ้โหตลาดแตกแน่เลย
หนูพูดเองนะหนูพูดเองนะว่าหนูมา หนูพูดเองนะว่าแฟนหนูจะมา
<laughs> จ จอนนูโวมีคนต้องการให้มาที่นี่นะคะ
มานะมานะมาร้องเพลงให้ลูกค้าพี่ญาฟังหน่อย
<laughs>